มาแล้วท่านผู้ชมดำดงมาแล้ว
อยากจะมีแม่เกี่ยวแค่ข้างกายผู้กับยาผู้กับยายไม่หัวไม่ได้พูดเองไม่ตายไม่รักกันแล้วไม่แพ้ไม่แพ้จะมีที่เล็กตั้งแต่
อ้าวเปิดตัวดำดงอย่างมาเลยครับตอนนี้ใส่สบายสีม่วงสวย
พอสักที พอสักทีนึงนะ พอสักที พอสักที
ยกชิ้นไปเลยเลยอะ
อีกแล้วครับท่าน
จำได้มันเอาข้าวเกรียบมาขายเนี่ย
จำได้เอาเขาเก็บมาขาย <laughs> เอาเขาจำได้นะเอาเก็บมาขาย
เดี๋ยวเราค่อยรู้จักกันนะ ค่อยว่ากันดีกว่า
หลบหลบหลบ หลบนู่นไปหลบอยู่นู่นพอเด็กมา
ว่ายังไงฮะ
หลบไปหลบไปหลบ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไปหลบอยู่นู่น
เพื่อนเหรอ
โหรู้จักกันมานานแล้ว
อือฮึ
นู่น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 
แต่มันก็ยังหลอกขายข้าวเกรียบอยู่นี่
นู่นไปหลบอยู่นู่น
ชีวิต ทำไมอีกอะ เอาอะไรมาขายอีกอะ
เอาอะไรมาขาย
เออมันไม่ต้องไปหยิบมาแล้วพอแล้ว นั่งลงเขาจะดูลิเก โอเค ชีวิตนะคุยกับคน แบบนี้รู้เรื่อง
เรียกคนแบบนี้เรื่อง
เอาเสียงกรี๊ดดังๆให้ดำดงหน่อ
เออเอามาอีกแล้ว เอามาอีกแล้ว
ย
สังเกตดิเพื่อนหนูจะมีแต่แบบนี้
ดำดงจ๋า
ดูดิ
เออเมื่อกี้เธอยกก้อนหินทำให้หน้าเวทีไม่ค่อยเรียบร้อยเธอจัดให้เรียบร้อยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ้าว จัดเรียบร้อยจัดก้อนหินใหม่
ทุกอย่างทุกอย่างทำทำทุกอย่าง
ก็ต้องทำทุกอย่างสิเพราะว่าเราเป็นแฟนหัวหน้าคณะเนี่ย
หยุดพูดแบบนี้สักทีนะ
จะวันเกิดเขาแล้วนะ
ก็อ๋อ วันเกิดก็คือของขวัญไง
นี
อะไรคือของขวัญ
่ ขวัญ
ชีวิตเรา
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
เดี๋ยวน้องดำดงสวัสดีเจ้าภาพหน่อยสวัสดีทางจานและเจ้าภาพหน่อยจ้ะ
เอียง ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
อยู่ด้านหน้าเจ้าภาพยกมือให้น้องดำดงเห็นนิดนึงครับ
โอ้สวัสดีนะคะแม่เดี๋ยวแม่เป็นเจ้าภาพใช่ไหม
อวยพรเขาหน่อย
โอ้
โอ้โหวันนี้มีแหวน
เอาแล้วดำดงอวยพรเจ้าภาพ
โอ้
อวยพรคุณแม่เขาหน่อย
อวยพรคุณแม่ จังไหนนี่
สั้นๆแต่ได้ใจความ
สั้นเลยใจความ
พอแล้วแม่ แม่ไปวงสิ้นหวังเลยเว้ย เดี๋ยวถ้าแม่ไปห้องน้ำแล้วสะกิดบอกทีนะ หนูจะไปเป็นบริการให้แม่ หนูเคยไหมที่ไม่ดีกับแม่นะเคยไหม
แม่ใส่ทองขึ้นไปเลย
ล็อกประตูห้องน้ำให้แน่น หนูไปหาแฟนดีกว่าเพราะว่าหนูมีแฟนหนูไปหาแฟนดีกว่าเดี๋ยวแม่หลับก่อนโอเค โอเคนะแม่นะเดี๋ยวหนูออกมาอีกอีกหลายชั้นแล้วหนูจะ อวยพรให้แม่เองแม่เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีวันนี้ดูฟรีด้วย ดีเลยแม่ดีเลย
ดูฟรีด้วยนะวันนี้
ดูฟรี
ปรบมือให้เจ้าภาพสักครั้งครับแต่
โอ้โห
ดำดงจ๋า ดูฟรีนะสิแต่มีคนแอบเก็บตังค์ทำไงดี
ใครอะ
จากการที่ไม่รู้
มอง มองไอ้มองไอ้ใครสะกิดดิใคร
ใครเก็บตังค์ใครเก็บตังค์
ใคร
จะบอกคนที่เก็บตังค์ว่าไง
หนูตบเองหาเรื่องให้แล้วเคลียร์ให้ด้วย
ดี